ที่หลัง ขอขยะสองสามถุงเนี่ยถุงพลาสติกที่ทำการเปิดแล้วนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบางคา ดม
นายอำเภอจะเปิดประมาณเก้าโมงขอให้ความรู้เรื่องขยะสักนิดผมขยะ ขยะเปียกขยะเปียกคือเศษอาหารที่เรากินเราผลไม้เปลือกอะไรต่างๆเนาะเรามีถังขยะเปียก ขยะรีไซเคิลเอาไปใช้ได้อีก เนี่ย
ที่กรุณา เป็นประธานหมู่บ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนได้ มหาดไทยปักธงประกาศความสำเร็จการจัดตั้งธนาคารนี้ในการจัดงานได้กำหนดเพื่อเป็นการ วางเผยแพร่นำสมุนไพร ไปจัดเป็นบ้านนำไปปรับใช้เป็นแนวทางกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย ผู้บริหาร
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางคา ที่เคารพ เอ่ อเรียนพี่หมอสุทัศน์เสียงไพโรจน์ท่านสาธารณสุขอำเภอ และก็ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ รถคันใหญ่ๆก็ ก็ ครับเพื่อรับซื้อขยะครัวเรือนที่สามารถนำไปรีไซเคิลธนาคารขยะให้เกิดขึ้นต่อไปกับผมขอขอบคุณกิจกรรมครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมของการจัดกิจกรรมทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอความสำเร็จการจัดตั้งธนาคารขยะครบทุก
ไอกระป๋องขยะอันตรายถูกต้องเลยแบตเตอรี่ควรจะมาเก็บรวบรวม จริงๆอบตบางคาอาจจะเป็นวิธีการเก็บรวบรวมที่ เช่น เอ ที เค ที่ใหญ่จมูก หรือมีจริงแล้วต้องไป โรงพยาบาลรพสตเขาจะช่วยได้
วัดนะครับด้านหลังรออะไรไม่เข้าไปอบต จะเรื่องพากระเชงนะจ๊ะนะครับการยี่การมหาสุดบางคานะครับภาพสวยงามมากนะครับเราทำจริงนะครับวันนี้
ไหน
มันจะขึ้นไหมเนี่ย